ก็นะครับ ผมสร้างทหารแถวเมืองหลวงนะครับ เพราะว่ามันสร้างได้เยอะดี ไปนะครับ ในเวลาปลูกของเราแหละ ตามแผนการของเรานะครับ เราจะปลูกลงไปข้างล่างนะครับ อืม ผมว่าทหารของผมน่าจะพอนะ ไม่ต้องเรียกพวกมาหรอก ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้สอง ตรงนี้สาม ไม่ต้องไปยืนแล้ว ตรงนี้สี่ ทางน้ำอีก เป็นทางที่ห้า เฮ้ย มันบุกได้แค่ที่เดียว อืม นี่ไงข้างหลัง เดินมาได้ไหมเนี่ย เดินมาตรงนี้ แล้วก็ move to มาตรงนี้อีก โอเคครับ เนี่ย อัดแผนการล่วงหน้าไว้เลย <laughs> ทหารเราเยอะมาก <laughs> สามหมื่น สามหมื่นนี่ถือว่าเยอะแล้วนะครับ เท่าที่ทำได้ เยอะสุดที่ผมเคยทำก็คือ เออเป็นล้านนะครับผม อืม โกงเอานะครับ ไม่มีอะไรหรอก <laughs> ว่าไง ยอมไหม สามหมื่นไม่ยอมเรา ตรงเนี้ย ที่เล็กๆเอง สามหมื่นกลัวไหม ให้พื้นที่เราไหม เออ เป็นไง ให้ไหม ให้ <laughs> ให้เลย เอาไปเลย เรากลัวแล้ว <laughs> เรากลัวแล้ว เฮ้ย ตรงนี้ก็ด้วย เอาพื้นที่มาเลย ส่งไป เสียนก สองจุดศูนย์ เอาให้ด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จ เสร็จผม ตรงนี้ฮะ ว่าไง ห้าพื้นที่เหรอ ห้าพื้นที่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เขาเป็นพันธมิตรกับอันนี้ อืม แล้วก็เป็นเมืองขึ้นของ เนี่ย เดี๋ยว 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 เมืองขึ้นของใครเนี่ย นะ โอโพนิ อืม เนี่ย ใครเป็นเมืองขึ้นใครเนี่ย ผมว่าอันนี้เป็นเมืองขึ้น มีสองอันนี้เป็นพันธมิตรกัน ส่วนผมนี่พันธมิตรใหญ่สุดแล้วล่ะ ตรงนี้ลบเยอะมาก ยอมแม่สามหมื่นเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 มันต้องมาขู่ตรงนี้ดีกว่า เออ สามหมื่นเลยนะ เออ เผื่อบางทีเราอาจจะไม่ต้องเสียกำลังพลโดยใช่เหตุ อืม เจรจากันดีกว่า เอาว่าไง ยอมไหม ไม่ยอมนะครับ เอ๊ะ มีพื้นที่ยอมเราไหมเนี่ย มีนะครับ หนึ่งที่นะครับ ส่วนตรงนี้ไม่ยอมนะครับ ตรงนี้ เออ เดี๋ยวผมทำอันนี้ก่อนเลยดีกว่า นะครับ ตัง เออ ตังไม่มีนี่ <laughs> มันจะทำได้ยังไง ตังไม่มี โดนปฏิวัติแน่เรา <laughs> เราจะโดนปฏิวัติไม่พอ เกณฑ์ทหารก็ไม่ได้อีก เราให้โอกาสนายอีกที บางทีนายอาจจะให้พื้นที่เล็กๆ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว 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 ไม่ต้อง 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 ช่างมันเถอะ ขอดูหน่อยสิมีพันธมิตรเป็นใครบ้างไม่มี มีรูปหัวใจแล้วก็โอ้เป็นศัตรูกันไปทั่วเลยนะ <laughs> ศัตรูไปทั่วเลยใช่ไหม ถึงเวลาแล้ว อือ ประกาศสงครามเลย เปิดก่อนได้เปรียบอืม หนึ่งพันหนึ่งพันบุกได้ เปิดก่อนได้เปรียบอือ ลอง สกิดสกิดเข้าไปดูแล้วกัน เฮ้ยมันเดินได้แค่ทีละ นี่เองเฮ้ยข้างหลังมีทหารด้วยเนี่ยเหมือนเตรียมการมาอย่างดี <laughs> เหมือน เหมือนเคาน์เตอร์เราแล้วอะ <laughs> เตรียมพร้อมไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อนี่เขาก็เป็นศัตรูกับผมด้วยเนี่ย ไหนคิดผิดแล้วมาเป็นศัตรูกับเราเนี่ย โอเคนะครับ อ๋อศัตรูของเราทั้งหมดตอนนี้มีแค่ข้างล่างอย่างเดียวนะครับ ผมบุกได้แหละ หนึ่งเอาหนึ่งหมื่นไปสกิดมันกัน สกิดสกิดสกิดดูแล้วกันนะ อืม เอือสกิดด้วยหนึ่งหมื่นเอือเอือ ไงล่ะทหารอยู่ข้างล่างหมดเลยใช่ไหมเนี่ย ลองบุกดู เฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรข้างล่างไปข้างล่างทำไมไปข้างบน นี่ตีเข้าไป ใช้สองที่นี้ตีไปดูก่อนนะครับดูลาดเรา ฝั่งตรงข้ามอือ อือ อ้าวเสร็จสิแบบนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องบุกอย่างนี้ เป็นการสกัดกั้นพื้นที่ ก็มาตีตรงนี้ต่อเฮ้ยผมเสียวว่าน่าจะตีไม่เข้าแต่ไม่เป็นไรครับลองลองดู ลองดูแล้วกันตรงนี้ถ้าไม่มีทหารก็แย่เลยนะเนี่ย อืมอันนี้ไม่บุกก่อนเลย ไม่บุกแล้วกันนะอืมเก็บไว้เก็บไว้ เอื้อ ตีเข้าไปทะลวงทะลวงอ่าทีนี้ก็ไม่มีตังเกณฑ์ทหารแล้ว <laughs> ไม่มีตังมาเกณฑ์ทหารแล้วอันนี้ใช้หนึ่งหมื่นเดินไปเลยแล้วกัน อุ้ยเอ้าลืมลืม น่าจะตรงนี้หนึ่ง บุกตรงนี้ไป ตรงนี้อีกหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เดินทั้งหมดดิ เอ่อประมาณ นี้แล้วกัน เดินไป ตรงนี้เกณฑ์เฮ้ยเกณฑ์ไม่ได้ สวยละมาไม่เป็นไรอย่างน้อยก็น่าจะที่หนึ่งอะครับ บุกเข้าไป เออตีไม่เข้าหรอกเออ อ่าเรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> แพ้เราแล้วโอ้โหเงินติดลบ <laughs> ซะเยอะเชียว แล้วข้างล่างนี่อะไรเนี่ย มอร็อกโก นี่ครับ ยึดพื้นที่ได้ร้อยกว่าแล้วนะครับ อืม ตอนนี้นี่เราเป็นแบบ number one สุดๆนะครับ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพื้นที่ของเรามีหกสิบ กว่า เออหกสิบเท่าไหร่นะ หกสิบเอ็ด balance balance ลดลงเรื่อยๆ population เฮ้ย economy หนึ่ง สองแสนนะฮะ economy สองแสน ทางเราเริ่มมาแล้ว โอเค ข้าม turn ไป ไหนไหนที่ไหนมันต้องการเป็นศัตรูกับเราอีกมีไหม อันนี้เป็นเพื่อนเราไม่เป็นไร เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันดับสามในพื้นที่เขาอยู่ไกลเรามาก ไหนไหนไหนที่ไหนที่ไหนต้องการต้องการ แม่ ที่นี่ต้องการอะไร ตอนนี้เหลือพื้นที่เท่าไหร่สองพื้นที่แล้ว ยอมแพ้ซะ จำได้ว่ามีตรงไหนบ้าง ตรงนี้กับตรงนี้ ยอมซะ ทหารสองหมื่นจะได้ไม่บุก อือเรียบร้อย <laughs> เนี่ยไม่ต้องใช้กำลังเลย เฮ้ย โอ้เงินเราก็ไม่มี ผมว่าอย่าพึ่งเลยดีกว่า เราอย่าพึ่งรวมดินแดนเลย ปล่อยมันไปอย่างนี้แหละ นะครับ ถ้ามีการปฏิวัติอะไรก็น่าจะ กันได้อยู่แหละ อืม ส่งทหารมาตรงนี้ก่อน ไปรวมก่อน ไปรวม ไปรวม ไปรวมในจุดนัดพบ ผมจะเอาทหารสองร้อยยืนไว้ตรงนี้ก่อนเลยกัน เผื่อมีการ เอ่อ บุกหรืออะไร จะได้เคาน์เตอร์ทัน ตรงนี้ ที่ไหนล่ะเนี่ย ยึดไปได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็เป็นศัตรูกับเรา ตรงเนี้ย เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 เฮ้ย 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 เรายอมแล้ว อย่าบุกเราเลย ทหารเราไปหมดแล้ว ทหารเราไปหมดแล้ว อ่า สามสิบเทิร์นนะ ยังไง ยังไงนายก็แพ้อยู่แล้ว อืม อ่า โอเค เรียบร้อย ตอนนี้เหลืออะไรบ้างเนี่ย ตอนที่เห็นเหลือแต่ที่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เป็นมิตรกันไหม อ้าว ยังติดอยู่ อ๋อ เออ ใช่ ผมปล่อยให้ติดอยู่ แม่ไม่ต้องการมิตรแล้ว ต้องการแล้วล่ะ ใครมีปัญหาอะไรเจอพวกเราได้ <laughs> อ๋อ แล้วก็ตรงนี้ อ๋อ จับมือคืนดีกันได้แล้ว คืนดีกันได้แล้ว โอเค <laughs> คืนดีกันได้แล้ว และจะบุกที่ไหนกันต่อดี เฮ้ย ตรงนี้ห้าสิบ เป็นพวก เดี๋ยวเอามาเป็นพวก ถ้าเป็นพวกได้นะ ตรงนี้ก็ห้าสิบบวก เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึก มันจะเป็นมิตรกับผมกันเยอะเกินไปแล้ว เอ๊ะ ผมว่า ผมบุกนี่ดีกว่า เนี่ย เริ่มจากตรวจสอบโรงงานก่อน ว่ามีทั้งหมดหนึ่งแสนแค่หนึ่งแสนเอง ไม่ขนามือพวกเราหรอก อืม เอาเลย อ้าว แต่ละคนก็ไอ้นี่กันหมดเลยเนี่ย เป็นแบบ เป็นเพื่อนกันนะอืมเป็นเพื่อนกับ ที่ที่เราจะบุกอยู่นะครับ บางที่อาจจะไม่บุกก็ได้นะ มัน มันจะบุกกันหลายที่เกินไปละ มันไม่รู้เราจะเอายืนอยู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ผมมีวิธี วิธีละ ใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหม <laughs> เอานี่ไปกิน เอ่อ trade request เอา trade request ไปกิน เอ้าไม่มีโกลืม ไม่มีโกทำไงดี เฮ้ย ไม่มีโกแต่เรามีพื้นที่ เอาเอาที่ตรงนี้ไปเล่นๆนะ ยอมแม่ ยอมแม่ เออ ส่งไป และ และรับข้อเสนอมันรับ <laughs> รับพอดีเลย โอเค เฮ้ย ตอนนี้ทุกคนก็ นะครับ ร่วมกันที่จะบุกนะครับ ตามที่ผมได้บอก ไปนะครับ โอเค เฮ้ย ผมว่าถ้าเพื่อนเราบุกเนี่ย เราเอาทหารหมื่นหนึ่งไปยืน ยืนตรงนี้ดีกว่า เพื่อนผมตรงนี้น่าจะบุกนะครับ ไม่เป็นไรฮะ อือลงไปข้างล่าง หมื่นหนึ่งเลยเหรอ หมื่นหนึ่งไปแล้ว เออหนึ่งหมื่น เราไม่กลัวการโดนเอ่อปฏิวัติอะไรละ เอื้อ เรามีพวกอยู่ เฮ้ย เฮ้ย มันก็น่ากลัวเหมือนกันเนี่ย อาจจะโดนตลบหลังหรือโดนอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ อันนี้รวมไว้ก่อนดีกว่า <laughs> รวมไปเลย เกิดอะไรขึ้นก็ไม่เป็นไร อ้าว ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างมัน เอื้อ โอ้โห <laughs> ไม่มีที่ยืนแล้วเนี่ย ศัตรูเต็มไปหมด โอเค <laughs> ไม่มีที่ยืนแล้วศัตรูของเพื่อนเรา <laughs> ศัตรูเต็มไปหมดเลย โอเคครับ รอรอรอ หามายืนพันหนึ่งได้ไหมเนี่ย กลัวโดนบุกมาก
Kryptonite desires set my heart afire.
กี่ turn อีกกี่ turn เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เดี๋ยวนะ เอ๊ะทำไมมันไม่มีนับถอยหลัง เอาใหม่อีกรอบสิ <laughs> เอาใหม่อีกรอบนะ เอานี่เลย ประกาศสงครามไปเลย แล้วก็ขอเรียกพวกมา เออ ไม่สนอะไรแล้ว บุกเลย อืม เดี๋ยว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  ห้าพันบุกเข้าไปตรงกลางเลย ทะลวงใจกลาง หนึ่งหมื่น โอเค มันยังมีทางออกอยู่ แยกทหาร เฮ้ย หรือจะไม่แยกดี อืม ช่างมันเถอะ เออ เอือ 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 ลุยเลยพวก เออ นั่นแหละ ลุยเลย เราไปกลัวละ ตรงนี้มันพื้นที่เรานี่นะ ไปยืนก่อน <laughs> ไปยืนก่อน เออ อย่า อย่าบุก
With crimson secrets and
โอเคค่อยๆใช้ทีละหนึ่งหมื่นทะลวงเข้าไป ตรงนี้หนึ่งพันมามารวมหน่อย อือ
crave your skin, temptation within, mistakes ignite
ใช้สองพันทะลวงเข้าไปตรงนี้ดู เพื่อตีเข้าไป อืม
Nightmares creep while you and me repeat this bittersweet heat
สู้เราไม่ได้หรอก พวกเราเยอะ
I'm waiting
อืม
and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
มีข้างล่างอีก อาจจะโดนทับข้างล่างบุกตีตายก็ได้ เออ เออ ไม่โดนหรอก เพราะว่าเรารวม เอ้ย เดี๋ยว <laughs> มีพื้นที่เล็กๆตรงนี้ด้วยเหรอ ใครก็ได้ไปตีที ตีที เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยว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 ข้างล่าง ข้างล่างบุกเข้าไป ทหารหนึ่งพัน เก้าเปอร์เซ็นต์เข้าไปแล้วเนี่ย เอาทหารพันหนึ่งมายืนดีกว่า ไหนๆก็ว่างแล้วอะ มายืนหน่อย อืม ไม่มีแล้ว เรียบร้อย เสร็จ <laughs> เสร็จเรา ตี ตีเข้าไป แล้วทหาร แปดพัน ตรงนี้ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวเราจะ อ้าว เดี๋ยวเราจะบุกกันต่อนะครับ เดินเดินเดิน อือ ค่อยๆลดตังค์ อะไรเนี่ย มาจับมืออะไรกัน ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ เราไม่เจรจา ไม่อะไรทั้งนั้น เราจะบุกเข้าไปฮักเหลือเกิน เอื้อ ตี เรียบร้อย แปดพัน ทำไมข้างล่าง อยากมีเรื่องกับเราเหรอ ฮะ ทหารเราเยอะมาก เหลือแค่แปดพันเอง เอาละทุกคน ตามสไตล์เลยพื้นที่ อยากได้กันแค่ไหนก็เอาไปเลย ฟรีสไตล์ อืม อ่ะ เราได้คนเดียวเลยนี่นะ อือ อันนี้คือพื้นที่ที่ยังเหลือรอดอยู่ เหลือพื้นที่เท่าไหร่เนี่ย เหลือห้าพื้นที่นะครับ ข้างล่าง เออ ไม่ได้กดไอ้นี่มา ปะโถ ไม่เป็นไรหรอก มันยังมีพื้นที่ที่เป็นของพวกเราอยู่ กลับไปก่อน กลับไปก่อน ตอนนี้มารวมกันตรงนี้ก่อน <laughs> เราจะบุกข้างล่างต่อ ทหารเยอะ นี่อะไรเนี่ย เอ้า อยากอะ อยากทำสงครามกับเราเหรอ มาสิ เดี๋ยวเกณฑ์ทหารมาก่อน ไปยืนรอบๆ ตรงนี้ ถึงจะ โอ้โห เป็นพันเลย อืม เดี๋ยวเราเอาทหารจากไอ้นี่มานะ อ่ะให้เขาบุกไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยตีคืน นี่มาบุกเราเรื่องอะไรเนี่ย เราไปทำอะไรให้ เพื่อนๆช่วยกันตีมันที ขอเรียกเพื่อนมาก่อน เรียกพวกมาก่อน เฮ้ย ขอเรียกพวกก่อน พวกช่วยตีที มาแล้ว <laughs> ขอเรียกพวกมาแล้ว ทำสงครามหลายๆที่ยังได้เลย มาเลย อืม แอดวอล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะแอดวอล เราต้อง ไม่ยอม แต่ตอนนี้รวมทหารกัน โอ้ช่วยด้วยเพื่อน อือไงเล่า อืมข้อดีของการมีพันธมิตร นี้ไปก่อนแล้วกัน เออ อืมตีไม่เข้าหรอก นี่ไม่แยกดีกว่า รวมไว้ก่อน เอาไปเลย ใครอยากได้อะไรเอาไปเลย เอาคืนไปเลย <laughs> เราไม่ต้องการพื้นที่คืนละ ตรงนี้เกณฑ์ทหารได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ต้องมาเกณฑ์ตรงแถวๆนี้ ได้สองพันกลับมาแล้ว ตอนนี้เริ่มมีเงิน โอเคครับ ก็ในเวลาบุกกันแล้วล่ะ ผมเจรจาหลายรอบแล้ว ไม่ยอมเรา อืม สิ เราบุกไม่ได้เราก็เรียกพวกมาอีกอะ เฮ้ย เดี๋ยวไป ไปไหนอีกแล้วเนี่ย เออ มาทางนี้ บุกเข้าไป เออ ไม่มี มี ไม่ทาง ไม่มีทางมีทหารมากกว่าเราได้หรอก อ้าว เอื้อ เอาไหม เอ้ย ได้แล้ว อย่ารอช้า มาไม่มา เรียบร้อยครับตอนนี้ <laughs> โอ้โห พันธมิตรเราช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน ถ้าจัดการข้างล่างเสร็จที่เหลือก็ข้างบน ใช่ไหม เอาไหม ไม่เอา ใครไม่เอา เราบุกนะ เออ ไม่เอา เราบุกนะ เป็นศัตรูกับเราเลยนะ ไม่เอาเนี่ย อืม เป็นพวกเราไหม เอาไหม เฮ้ย มีใครอยากเป็นพวกกับเราไหม ตรงนี้สามพื้นที่ รอรอรอ ช่วงนี้ก็รอรอรอ รอกันไปก่อน เออ เราอยู่พื้นที่ไกลนะครับ แล้วก็ไม่ได้สร้างไอ้นี่ด้วย เออ ผมว่าผมทำไว้แถวๆนี้ดี เอ้ย อืม ทำไว้ดีกว่า เออ นั่น ทำไว้แล้ว ถูกแล้ว เออ สักสองที่แล้วกัน ตรงนี้ ด้วย ว่ามันอยู่ใกล้ชายแดนสุดแล้ว แถวนี้ผมว่าไม่ต้องสร้างแล้วล่ะ